ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้เราก็จะมาสอนปั๊มยอดฟอลหรือยอดผู้ติดตามนะคะ ใน ไอ จี หรือ instagram กันนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามให้กับโปรไฟล์นะคะ ก็สามารถนำวิธีนี้เราก็ไปทำตามกันได้นะคะ ก็สำหรับใครที่ทำตามกันแนะนำให้เปิดโปรไฟล์นะคะ ให้เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลย ไม่อย่างนั้นทุกยอดนะคะ ก็จะทำรายการไม่ได้นะคะ แล้วยอดก็จะไม่ขึ้นมาอัตโนมัติกันนั่นเองนะคะ และในขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้เข้ามาเพื่อสมัครใช้งานและลงทะเบียนฟรีกันก่อนได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ จากนั้นก็ให้เราคลิกไปที่สมัครใช้งานกันได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมกันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะคะ หรือสำหรับใครที่ต้องการลงทะเบียนผ่าน Google Gmail ก็สามารถคลิกไปลงทะเบียนกันที่ปุ่ม Google ด้านบนตรงนี้กันได้เลย เนื่องจากเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มากดที่ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ ไอ จี กันเลย จากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ อย่างวันนี้นะคะ เราจะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ เราก็เลือกหมวดหมู่กันได้เลย และในส่วนของบริการนะคะ ก็จะมีหลากหลายบริการที่ให้เราเลือกกันใช้กันมากมายเลยนะคะ ก็จะมีการแจ้งเรทราคาการรับประกันแล้วก็ความเร็วต่างๆ เอาไว้ให้เราได้เลือกนะคะ แล้วก็สามารถเลือกเรทที่ต้องการกันได้เลย และในส่วนของคำอธิบายนะคะ เมื่อเราเลือกบริการนั้นๆไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีคำอธิบายของบริการที่เราได้เลือกไป แสดงให้เห็นกันอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะคะ ก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของลิงก์เราก็ไปที่หน้า ไอ จี กันเลยนะคะ จากนั้นเมื่อเราเข้ามาที่โปรไฟล์กันเรียบร้อยแล้ว เราก็กด copy ลิงก์กันไปที่ด้านบน เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์นะคะ มาใส่ในช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลยนะคะ ในส่วนของจำนวนต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามกันเท่าไหร่แล้วก็ใส่ลงไปได้เลย เดี๋ยวเราจะเพิ่มให้ดูสัก สามร้อย คนไปเลยแล้วกันนะคะ ค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าส่งหรือว่าสั่งซื้อกันได้เลย เมื่อเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้คลิกไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ข้างๆนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของค่าบริการ บริการต่างๆ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เราได้เลือกทำรายการไปแล้วนะคะ ส่วนหมายเลขด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอนะคะ ก็ให้คลิกมาที่เมนูเติมเงินกันได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีทั้งหมด สอง ช่องทางให้เราได้เลือกใช้บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ หรือจะเป็นการเติมเงินเข้าสู่ True Money Wallet นั่นเอง ก็สามารถคลิกเข้ามาเลือกใช้บริการที่ต้องการกันได้เลย และสำหรับใครที่ชื่นชอบเว็บไซต์นี้นะคะ ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ลองเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันด้วย ก็ให้เราคลิกไปที่แนะนำเพื่อนกันได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ จากนั้นเราก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้ทุกช่องทางกันเลยนะคะ เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นจากทางเว็บไซต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนั่นเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาหารายได้เพิ่มเติมกันได้ที่ช่องทางนี้กันได้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาเวลาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ เกิดปัญหาติดขัดอะไร ต้องการแจ้งหรือว่าติดต่อแอดมินนะคะ แล้วก็คลิกไปที่เมนูตัวช่วยเหลือกันได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ เราก็จะเจอหมวดหมู่ต่างๆให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครที่ต้องการจะกรอกข้อความเราก็มากรอกตรงกล่องข้อความด้านล่างได้เลยนะคะ ในส่วนของรูปภาพนะคะเราก็สามารถแนบไปที่ attach file กันตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมใส่เป็นหมายเลขออเดอร์ของเราลงไปที่ order ไอ ดี กันตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่รู้สึกว่าขั้นตอนยุ่งยากเกินไปนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านข้างตรงนี้ หรือจะคลิกโดยตรงไปที่ไอคอนรูปไลน์ด้านบนเลยก็ได้นะคะแอดมินก็พร้อม support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็พาทุกคนกลับไปที่หน้า ไอ จี กันเลย จากนั้นเราก็จะ refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดผู้ติดตามกันนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเราก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่ยอดขึ้นช้าก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ทางเว็บไซต์ก็อาจจะต้องทำตามลำดับคิวออเดอร์นั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้มาสมัครใช้งานแล้วเข้ามาดูบริการกันได้นะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เอฟ พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ ถ้าวันนี้เราพูดผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ